สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Moneyออนไลน์ คลิปนี้มาแจก Wallet ฟรีนะคะ ประจำวันที่ 17 มิถุนายน 2568 แจก Wallet ฟรีค่ะ ไม่ต้องลงทุน กลับมาแจกแล้วนะคะ หลังจากที่ไม่ได้แจกมา 2 วันก็ขออภัยน้องๆที่รอด้วย ส่วนใครที่อยากได้ Wallet ฟรีก็ขอความกรุณาดูคลิปให้จบ ใครที่มาคอมเมนต์ในคลิป อย่างน้อง คนนี้ ลงคลิปไปตั้งแต่วันที่ 10 แล้วเขามาคอมเมนต์หลังจากที่ลงคลิปไปประมาณอาทิตย์หนึ่ง 5 วัน 6 วัน 7 วันประมาณนี้ แล้วมาคอมเมนต์บอกว่าอะไรวะ อะไรวะ ความหมายของเราคืออะไร พี่ก็ไม่แน่ใจว่าอะไรวะ ฟังไม่รู้เรื่อง หรืออะไรวะทำไมไม่ได้ ถ้าบอกว่าอะไรวะฟังไม่รู้เรื่องก็อย่างที่บอกค่ะว่าคำอธิบายใต้คลิปมี คุณไปอ่านคำอธิบายและคุณก็ไปกดเพิ่มเพื่อนเข้าไป ระบบจะบอกคุณว่าคุณจะต้องทำยังไง แต่ถ้าอะไรวะทำไมไม่ได้ ก็ช่วยดูวันที่หน่อยนะว่าลงคลิปไปเมื่อไหร่แล้วคุณหรือมึงเข้ามาดูคลิปวันที่เท่าไหร่นะจ๊ะ อันนี้ก็ เบื่อว่ะ <laughs> เอามา วันนี้เหมือนเดิมนะคะ แจกแบบแอดไลน์ วันนี้เวลาที่สามารถรับได้ก็คือ 21:08 น.ส่วนโค้ดอั่งเปาหรือ keyword ประจำวันที่ 17 ในวันนี้คือคำว่า หมอนทอง ใครดูจบแล้วไปพิมพ์โค้ดอั่งเปารอละได้เลยนะคะ ส่วนใครที่มาช้ามาไม่ทันก็สามารถเข้ามาร่วมสนุกกันได้ใหม่ในวันถัดไป คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ